สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
ก็
มันจะ
ทำ
ตรวจบ่อ
ได้อยู่เป็น สร้างคนบ้านคนยาวปลูกได้กับกล้วยนะ
ทำกันกันทำทำที่อ่ะ
ลงไม้กำลังใหญ่นี่
จอที่ไหนมั้งครับพี่จอจุดไหนมั้ง
ตัวนี้เลย
เดี๋ยวพอ กำบ่ครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้พอ
มาเอาเอาโซนใดตัดเอาตัดใดอ่ะประมาณ
เนี่ยเลย นี่เลย
อ๋อนี่ไปเล่นกีเลย
เจ้าเนี่ยนี่เลยสี่สี่ก็ยังนี่เลย
ประมาณนี้นะครับพอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยืนแล้วฟังเฟซดีกว่าจะได้เห็น จะได้เห็นอันภาพรวมเนาะว่าเขาใจเกี่ยวกับอย่างนี้ได้
เจ้า
อ่ะเดี๋ยวปียืนพอเลยครับ
ตั้งบ้านตั้ง ต้องซื้อก่อน
ครับอันหนึ่งสอง
ประมาณเนาะ
เจ้า
โอเคครับ
ไป
น่าจะใช่
พอไป
ในในสวนนี้มดอะแต่ว่าอยากจะเจาะทางบนเพราะว่าคือมันมีน้ำมันมีน้ำให้แต่ได้หูในอยู่ส่วนบน
ตอน แต่แต่มึงเขาเจาะมีป่ะเจาะลึก
เจาะเตือแต่ตอนนี้ร่องมันขึ้นไปเป็นเจาะแล้ว
อืม
เนี่ยเจ้าเป็นเจาะสองเตือ
อ๋อครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจด
เตือแรกมาเจอ
หากน้ำห้วยไปเยอะ
เจ้า แต่แถวเนี้ยดินมันบ่ค่อยเก็บน้ำซะนี่ก็แบบนี้ ซะลมเนี่ยนะแต่ซะของสปกบ่มีน้ำ
อ๋อเป็นดินทราย
เจ้า ดินแถวนี้มันเป็นดินทรายมันเลยบ่ค่อย
มันจะดินลูกรังเนาะ
เจ้า
นี่มูอย่างครับพี่สิบหกก่อ
หมู่สิบหกเจ้า
จริงๆเนี่ยมันเขตอันต่างท้องเนาะ
กะบ่บ่แน่ใจเพราะว่านี่นี่เลยอันนี้เป็นของหมู่สิบหกเนาะเขตสปกนะแต่เลยสวนฟักเนี่ย
มันก็ อืม อืมครับ
เลยหัวนี่ไปอาจจะเป็นของทางท้อง
อืม
แต่หลังนี่ก็ยังเป็นของหมู่สิบหกอยู่นะ
อันนี้ป้าป้ามาถึงเลยครับล่ะ
ของรองวอนเนี่ยนะ มาถึงเจ้ามีแต่ประปาหมู่บ้านแต่มันมามาถึง
ปกติ อืม
ประปาหมู่บ้านกระตึกหลุมลิงเนี่ยไปน้ำมาถึง
ใจ อุปโภคก็พี่ใจ
ทั้งทั้งน่าจะใจทั้งสองอย่างเพราะเกษตรตัวเจ้า
อุปโภคแล้วกันเย็นล่ะ ส่วนมากก็จะเป็นเกษตรล่ะ
เจ้า จะเอาลูกน้องมาอยู่แล้วก็จะปลูกต้นไม้เพิ่มค่ะเจ้า
เกษตรเพาะปลูกเนาะ
เอาต้นไม้มาลงเยอะแต่มันไม่ค่อยติด
บ้านนี่อยู่กี่คนครับ บ้านนี่
บ้าน
ในอนาคตอ่ะ
ในอนาคต
ครับ
สิบปลายบุนะ ไปค่ะ
ประมาณอ่ะประมาณแต่ไหน
สิบห้า
สิบห้าเนาะ
สี่ไปสิบห้ากัน
นี่เขา อยู่นี่นะ
เจ้า เดี๋ยวจะแปลงแคมให้ลูกน้องอยู่นี่ตัวพอดีว่าห้ามเหมาก่อสร้าง
อืม อืมอืมอืม อ๋อ
ห้ามเหมาก่อสร้างแล้วก็ลูกน้องจะไม่อยู่บ้านแตนดอกไม้
อืม
อยู่บ้านปูหนหลัง
บ้านเต้นน้องไม้นี่ไผบ่ฮู้ปีหยังฮู้ผมกับบ้านเต้น
ปีอยู่หน้าบ้านปูหลวงต้ง หันก็เคมเอ็ม
หมู่สิบเจ็ดพุ่นล่ะ
หมู่
บ้านปะหลวงโต้ง
ปูหลวงต้ง
หมู่สิบเจ็ดนะ
เจ้าซอยลงขว้า
ครับ เอ่อ
ซอยนั้นน่ะซอยชวารีสอร์ท
ครับ อ๋อ โอเค
เจ้าบ้านปีอยู่หัน
เอาพิกัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผสมผสานแหละครับล่ะนี่ล่ะ
เจ้า
การปลูกปลูก
ปลูกผักตัว
ผสมผสานเนาะ
อาศัยตัวเจ้า
เกษตร
อืม
เกษตรตัวเจ้า
เกษตรกรรม
เกษตรก็ได้เนี่ย <laughs> ก็
เอาเพื่อเกษตรกรรมอะเนาะเนี่ยแต่
อืม
เจ้าเอาเกษตรไปก่อนก็ได้หรอกเกษตรไม่ใจน้ำเยอะน้อยไง
แม่น เสร็จ เออผสม
เนาะ
เกษตรกรรมแต่เขาอยู่ตัวมันก็กินก็ใจตัวแล้ว
เจ้า เพราะว่าจะ คืออยากจะปลูกไอ้อย่างเยอะกว่านี้แต่มันมีน้ำ
อืม
เอามาลงหลายรอบแล้วต้นไม้นะ มันมาบ่ติดเลยนี่มะม่วงติดน้อยบอกโอ้ปีนี้กำลังได้กินนี่
อืมไม่ อ่ะเดี๋ยวปีเซน บอ สี่นิ้ว
อ๋อนี่บ้านหลังคาแดงนะหลังบ้านหลังนี้
เจ้า
เดี๋ยวปีเซนอัน
เจ้าแม่นเจ้า
ผู้นำตรวจกัน ผมจับพิกัด
เนี่ยเนี่ยไม่ใช่เจ้านะ
ครับอ๋อเดี๋ยวผมจับไว้นี่ตัวเองผมพ้นเพราะว่า เดี๋ยวผมออกไปทำใน <laughs> อันนี้
ครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ก่อนปลูกกล้วยแต่ปลูกกล้วยเยอะแล้วก็ทีนี้มันเป็นต้นเก่ามันบ่
โอเคนะพี่เนาะ ครับ
บ่ใหญ่นะ ก็เลยไถออกหมด
พี่ นัด
ห้าเก้าสี่เก้าสองเก้า
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่เปิ้นติดต่อนั่น ชื่ออย่างก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอเบอร์เพื่อจะได้ประสานเปิ้นจะรายงานกับเจาะน้ำบาดงบาดาลไปให้
แม่น ช่างนะ
เจ้าเดี๋ยวกันมา
ช่างที่ไหนมาหู้ในปีนี้
แกอยู่บ้าน บ้านอย่างก็ภูกำยาว ลุงซักเจ้า ลุงซักที่แกอู้ไทยแกไม่ใช่คนบ้านเฮาน่ะแกจะอู้ไทยอู้ลาวอย่างเงี้ย
อยู่ความยาวไว้
เจ้าอยู่ภูกำยาวแก คือ แกอาจจะประสานที่อื่นมาเนาะแต่ตัวแกอาจจะบ่เจาะ
อันนี้เหมาเป็นเจาะกี่กี่ร้อยเมตรเนี่ยร้อย
เบิ่นว่าเจาะเต้าเจอน้ำ
ถ้าบ่เจอ
เหมา
ถ้าไปเจอกับเจ้าเหมา
ก็คือ
เหมาแปดหมื่น
ลุงซักเนี่ยอ๋อ
เอาเอาจนเจออย่างก็
เจ้า
ลุงซัก
อืม
ลุงซัก
เอาจนเจอ
ตีเขามายืน อาติว่าคนตีมาเจาะ ปีปีปีได้หันหน้าแกหรือยัง
ยังไม่เคยเจอกันเลย
อ๋อ
เจอแต่ว่า
หันมายืนยืนแต่ว่าเห็นนี่นะ
เออวันจะเพราะแต่ว่าแกโทรหาอยู่
พอ แต่ว่าแค่ก็ไม่ยืนบอแผงพูดนะ
เออแกโทรหา
น่าอย่าซักนี่แหละ
น่าจะคนเดียวกัน
โอเคเดี๋ยวผมถ่ายรูปโดยรวมกัน
เพิ่มที่มันแล้ว จะแปลงบ้านเจ้าแนวรีโนเวทแปลงบ้านใหม่
แข็ง
เจ้าแปลงเองเจ้า แปลงเองก็มาแล้ว
โอเค
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวฉันไป
อืม
เจ้าแล้วนะ อันนี้หมื่น
ไอ้หัวหัวหัวของช่างมดอีกแล้วนะเรือจะได้
เจ้าเจ้า
หมายความว่าติ้วกระเป๋าเข้าไปเลย
แม่น
เจ็ดแสนปลายนี่นะ
เจ้า
ส่งไป
นี่อันนี้มันแบบมีพียูเนาะ แต่มีพียูแบบที่ต่างหากนี่นะ
เอ๊ะไม่ที่หนาก็ หาประสานหา
อ่านี่ก็สามห้า สามห้า
สามห้านี่หนานะ
เจ้า
ถ้าปกติเขาถึงเช้าอยู่สามศูนย์สามศูนย์เนาะ
สามศูนย์สามศูนย์ สามศูนย์น้อยสุดสามศูนย์สามห้าสี่ศูนย์สี่เจ็ดคือสุด
สี่สี่
เออสี่เจ็ดสี่เจ็ดแปลงหน่อย
แล้วอะไรที่ว่ามันเกี่ยว
อันเดี๋ยวผมจะมีอันหนังสือแจ้งมาเหมือนกันนะพี่เนาะ
เจ้าแจ้งไปที่บ้าน
อ่าหนังสือจะแจ้งมาให้ผู้ประกอบการครับแม่น
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวโทรประสานนอกรอบนะว่าอัน
ก็เดี๋ยวผมจะนี่มึง
อันใบจะออกแล้วเด้อก็ปีปีกับไปใจค่า
อ่า
เจ้า
ค่าค่าใบเจาะห้าร้อยนะแล้วก็ค่าใบ
ค่าอนุญาตใจน้ำ
ใบอนุญาตใจน้ำ
เจ้า
เอ่อ
ห้าร้อย
จอห้าร้อยใจห้าร้อย
เจ้า
ครับประมาณนั้น นะครับ
ทิศนี้ทิศนะ
จะได้จะได้เตรียม <laughs> เปิดมาพอตีตัว
ครับ อืมอืมอืม
แต่แกว่าไงคือแกมาพอว่าสุดแต่ที่การอยู่ตรงนั้น
โอเค
โอเค
เนาะถ้าขยับน้อยได้
ได้ได้ได้ครับเดี๋ยวผมจะมาตรวจปิ่มหลอม
เจ้า
ครับ
ตัวตัวตอนเจาะแล้วครับ
อ่าตรวจตอนเจาะแล้วกำคือว่าต้องลงซับเมิดหรือเทชั้นบอให้เรียบร้อยเองนะครับ
เจ้า เจ้า
เดี๋ยวจะมีหนังสือเจ๊เจ๊อยู่เนาะ
เปิ้นเปิ้นเปิ้นอย่าที่ให้สารเม็ดคุณเม็ด
ตัวว่าตรงนั้นถ้าแกมาดูแล้วมันบ่า
เม็ดคุณเม็ดตั้งบนนี่สั่งนั่นสบายมากเลยละ
อ่า
สลาเป็นสลา
อืม
เจ้า
โอเคนะครับพี่
เจ้าขอบคุณเจ้าดีเจ้า
ครับสวัสดีครับ